แต่ละวันเจออะไรบ้าง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดนด่าอีกแล้ว แคปแชทถูกด่าโชว์กลางเฟซลั่นไม่ได้อะไร แค่ให้ดูเฉยๆ เรียกว่าขยับตัวไปไหนก็โดนดราม่าตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่โดนดราม่าเยอะสุดก็ว่าได้เพราไม่ว่าจะทำอะไรก็มักโดนด่าดราม่าอยู่ตลอด จนพักหลังเจนนี่ก็ปล่อยให้โดนด่าโดยไม่แก้ตัวใดๆล่าสุดวันที่ 7 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สุดจะทน แคปชั่นเอาแชทสิ่งที่ตัวเองต้องโดนในแต่ละวัน โดยไม่มีใครรู้เป็นแชทสนทนาที่ชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาด่าเจนนี่ว่าขี้โกงจริงไหม เด็กๆในค่ายเมื่อก่อนที่ออกข่าว ลืมแล้วเหรอ น่าจะเคลียร์ข่าวให้สะอาดทำไม่ได้ทำด้าน เจนนี่เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตคนที่เข้ามาด่าว่า สวัสดีค่ะ โกงเรื่องอะไรค่ะ อยากรู้เหมือนกัน ข่าวว่าอะไร ไม่ได้ลืม แต่ข่าวอันไหนคะที่ว่าโกง ข่าวเยอะมาก ขอหลักฐานข่าวที่ว่าโกงหน่อยค่ะ เคลียร์ให้คนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี จากนั้นเจนนี่ตัดพ้อถึงเรื่องที่โดนด่าว่าไม่ได้อะไรนะทุกคน แค่แคปให้ดูว่าแต่ละวันเจออะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ